ทุกอย่างมีเหตุย่อมมีผลนะคะ เหตุใดในชาตินี้คุณเป็นที่รักและมีเพื่อนมากมาย เพราะว่าคุณเคยสร้างมนุษยสัมพันธ์ที่ดีต่อทุกคนในชาติก่อนนะคะ สวัสดีค่ะท่านผู้ชมคะวันนี้นะคะแอดมินจะมาสรุปโค้งสุดท้ายของวันที่ หนึ่ง กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะคะ แอดได้ฤกษ์งามยามดีนะคะ รีบมาสรุปให้เลยนะคะ งวดที่แล้วนะคะ เข้าเต็มๆเลยนะคะ ห้าเก้าเก้าสอง นะคะ เข้าบนล่างเลยนะคะ ทางช่องก็เป็นเพียงแค่แนวทางเท่านั้นนะคะ ไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันทุกชนิดนะคะ เพราะฉะนั้นนะคะ ในคลิปนี้นะคะ ใช้เวลาไม่นานนะคะ ดูให้จบคลิปนะคะ ท่านอาจารย์ แบ่งปัน อยากจะให้ทุกคนนะคะ มีโชค มีลาภ ในงวดวันที่หนึ่งกุมภาพันธ์ ก็เลยให้แอดเป็นสะพานบุญนะคะ แบ่งปันให้กับท่านผู้ชมทุกคนเลยนะคะ เดี๋ยวสำหรับคลิปนี้นะคะ เรามาดูกันนะคะ ว่ามีตัวไหนบ้างนะคะ สูตรหนึ่ง สูตรสอง แล้วก็ของหมูทองนะคะ รวมอยู่ในคลิปนี้หมดเลยนะคะ ของทุกอาจารย์เลยนะคะ ส่วนงวดที่แล้วใครที่โชคดีแอดขอแสดงความยินดีด้วยนะคะ ส่วนใครที่ผิดหวังไม่ต้องเสียใจ เดี๋ยวเรามาตามกันต่อในคลิปนี้ได้เลยนะคะ มีตัวเลขไม่เยอะนะคะ แอดเชื่อว่าใครดูจบคลิปนะคะ มีโชคแน่นอนงวดที่แล้วนะคะ แอดก็ขอขอบพระคุณนะคะ สำหรับทุกคนนะคะที่ร่วมทำบุญนะคะทำบุญด้วยกันเนาะจะมากจะน้อยนะคะ ก็ไม่เป็นไรก็ขอให้ได้ทำนะคะ เล็กๆน้อยๆนะคะ บาทสองบาทก็ได้กุศลมหาศาลนะคะ เพราะว่าเราตั้งใจ อย่าลืมสะสมบุญกันเยอะๆนะคะ จะได้เป็นเสบียงบุญติดตัวเราไปทุกภพทุกชาตินะคะ ที่สำคัญอย่าลืมดูแลพระในบ้าน อย่าลืมสวดมนต์นะคะวันละนิดละหน่อยก็ยังดีนะคะ ช่วงนี้ก็อย่าลืมดูแลสุขภาพตัวเองนะคะ เดินทางไปไหนมาไหนก็อย่าลืม สวมหน้ากากอนามัยนะคะ หยุดเชื้อเพื่อชาตินะคะ เพราะฉะนั้น อย่าลืมว่าตอนนี้โควิดยังไม่จบง่ายๆนะคะ เราก็ต้องดูแลตัวเองดูแลคนที่เรารักนะคะ เดินทางไปไหนแอดก็ขอให้เดินทางปลอดภัยนะคะ คิดถึงเพื่อนๆและก็ท่านผู้ชมทุกคนเลยนะคะ แอดขออวยพรให้ท่านผู้ชมนะคะ มีสุขภาพร่างกายแข็งแรง รวยรวยเฮงเฮงปังปังในงวดวันที่หนึ่งกุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า และก็ตลอดปีและก็ตลอดไปเลยนะคะอ่ะเดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะคะว่าสำหรับคลิปนี้มีตัวเลขตัวไหนบ้างไปตรงกับใจของใครนะคะ ช่วงตัวเลขนะแอดอาจจะโชว์ไม่นานนะคะ แอดจะไม่พูดถึงตัวเลขนะคะ ถ้าเกิดช่วงที่มีตัวเลขก็ให้ ใครใครที่ดูไม่ทันให้แคปหน้าจอได้เลยนะคะ เพราะว่ามันจะผิดกฎของช่อง YouTube เนาะก็เลยอยากจะให้ท่านผู้ชมนะคะ ที่ดูไม่ทันนะคะ แคปหน้าจอเพื่อที่จะไปหาซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลนะคะ แอดก็ จะสรุปโค้งสุดท้ายให้ ประมาณ หกถึงเจ็ด วันเลยนะคะ จะได้ไปหาซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลได้จะมีตัวเน้นตัวรองให้นะคะ รีบดูเลยนะคะสำหรับใครที่ ใครที่จะไปหาซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลนะคะ ถ้าเกิดแอดมีตัวเลขเพิ่มเติมยังไงนะคะแอดก็จะเอามาลงให้ก่อนวัน หวยออกเนาะสำหรับคลิปนี้นะคะแอดก็มีตัวเลขมาฝากเพียงเท่านี้ ดูดีๆนะคะ ตรงกับใจของใครตัวไหนก็รักตัวไหนนะคะ ก็ไปหาซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเอาไว้ได้เลยนะคะ ท้ายนี้นะคะแอดก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ช่องส่องหวย Channel ทางช่อง YouTube ด้วยนะคะ ใครที่เข้ามาติดตามแอดแล้วนะคะแอดก็ขอขอบพระคุณมากเลย บางคนอาจจะเพิ่งเข้ามานะคะแอดก็ขอขอบพระคุณมาก อย่าลืมกดกระดิ่งนะคะ ที่จะได้ไม่พลาดคลิปดีๆเด็ดๆเวลาแอดลงให้จะเด้งไปหาเลยนะคะสำหรับคลิปนี้แอดขอตัวลาไปก่อนนะคะ ขอให้ท่านผู้ชมโชคดีทุกคนเลยนะคะ สวัสดีค่ะ